สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดำพารวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ เลขออกเมื่อวานนี้เนาะเลขรัฐบาลออกเมื่อวานนี้ชัดเจนนะคะ หลายๆท่านก็มีโชคมีลาภผ่านไป หลายๆท่านก็ไม่มีโชคไม่มีลาภ เนาะ เอาล่ะเป็นนั้นว่าเรารู้กันถึงแม้ ถึง บางทีสาวดำก็คิดนะคะว่า ทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ ทำไมเป็นอย่างนี้เพราะว่า บางท่านซื้อ17หรือ175หรือ571ซื้อตั้งแต่ก่อนเลข แม่น้ำหนึ่งจะออกมา แต่ว่าพอเลขแม่น้ำหนึ่งออกมาคนที่ซื้อแล้วน่ะ เจ้าคืน เจ้าคืน ไม่ใช่ว่าจ่าย50หรือ30บาทหรือ20บาทนะคือเจ้าคืนเลยไม่เอาเลย สรุปแล้วเรานี่เป็นแต่ผู้แพ้ แล้วถ้าตราบใดหวยแม่นๆ ออกมาอย่างนี้แล้วก็ออกตรงแล้วก็ออก ทั้ง3ตัวด้วยนี่ แล้วพวกเราจะถูกกันไหมเนี่ยเพราะว่าไอ้ตัวที่มันจะออกมันจะถูกเขาก็อั้นอย่างเงี้ยเขาไม่ขายอย่างเงี้ย โอ้ยคิดแล้วก็น่าสงสาร น่าเห็นอกเห็นใจพวกเราเนาะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยลูกแม่สาวดำเนี่ยฝัน แล้วก็เป็นแบบฝันครึ่งหลับครึ่งตื่นมีเสียงมากระซิบข้างหูน่ะที่สาวดำพูดน่ะ คือแบบว่าเป็นคนแก่มาบอกว่า170น่ะ สาวดำก็ไปซื้อไว้เหมือนกันนะคะแต่ว่าซื้อไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันก็เพิ่งออกไปน่ะ นะเพิ่งออกไป ไปซื้อไว้ ที่อำเภอแวงน้อยนี่แหละลูก พอใกล้วันหวยจะออก เขาคืนลูกเขาบอกว่าไม่รับเลย เขาเอาเงินคืนให้เลยคุณแม่คิดในใจว่ามันคงไม่ออกหรอกถ้า เป็นแบบนี้ แม่สาวดำก็ได้ซื้อได้แต่70กับ01นะคะ ซื้อได้70กับ01 17ซื้อไม่ได้ลูก75ก็ซื้อไม่ได้แต่ว่าได้แต่ลอตเตอรี่แหละแต่ว่ามันไปออกข้างบน คุณแม่ได้เนี่ย8ใบ57ก็8ใบ ลอตเตอรี่คุณแม่ เนี่ยมีหลักฐานชัดเจนนี่ เนี่ย แล้วทีนี้ แม่ก็มานั่งสาวดำก็มานั่งคิดไว้อ้าว แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะไปถูกกันเอาอีตอนไหนเลยเนี่ย พอเราซื้อแล้วดันไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งเขาให้มา ใกล้วันจะออกน่ะสมมติว่าหวยจะออกวันที่1เขาก็ให้วันที่30อย่างเงี้ย เราซื้อไว้ตั้งแต่วันที่20อย่างเงี้ยแล้วเขาเอามาคืน แล้วหวยก็ไปออกไอ้ตัวนั้นน่ะคล้ายๆว่าเขารู้ว่ามันจะออกตัวนั้นน่ะเขาคืนเลย แล้วอย่างนี้แล้วเราจะถูกตอนไหนเลยเนี่ย พวกเราทุกคนเนี่ยตาดำๆเนี่ยเราจะถูกตอนไหน <laughs> ดีแล้วที่ไม่ออก1ข้างบนออก17ข้างล่าง57อย่างเงี้ย เขาก็จะอั้นอีก57เขาก็ไม่ให้ซื้ออีกกันข้างล่างอย่างเงี้ย โอ้ย ที่สาวดำพูดนี่ เขาเรียกว่าพูดแบบอุกอังนะจ๊ะ มาอุกอังทางเทหลายจังสินะค่ะหมายความว่าน่ะ ก็เลยเอามาเว้ากับ FC มาเว้ากับ แฟนคลับของเจ้าของมันคือเป็นแนวนี้เนาะนั่งคิดไปคิดมา คิดมาคิดไป เฮ็ดจังไดจังสิถือสิถือจักเทื่อหรือขึ้นเป็นจังซี่ เนาะ ยามใดเฮาสิถือล่ะตัวมันออก บ่ได้เกี่ยวกับเลขแม่น้ำหนึ่งเฮาซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนเพิ่นพุ่น บาทนี่อันเจ้าก็เอามาคืนเมื่อตัวละตักบาทก็เอามาคืนเมื่อขนาด30บาทยังเอามาคืนเลยพี่น้องเฮ็ดจังไดดี สาวดำกันเลยมึนตึบคือกัน จ้ะ บาทนี่เลขโตมันสิออก29สาวดำก็ไปเอาอยู่อันกับปู่องค์อาจญาดอกไม้เขียนตัวแดงๆเบ้อเลยลงตั้ง5-6วันติดกัน บาดนี้เฮาบ่ซื้อบัดเนี่ยก็เพราะว่าดวงเฮามันบ่ทันได้มาถึง ค่ะ แล้วบัดนี้อันเลขสูตร ของปู่389หรือว่าพระน้องนั่นเพิ่นก็ไปเข้าปริวาสเพิ่นก็ไปหาครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นร่ำเรียนมาตั้งแต่10กว่าปีแล้ว เพิ่นก็ไปเพราะว่าเพิ่นต่อไปเพิ่นสิบ่ลงถ้ำอีกเพราะว่ามันได้สูบบุหรี่โตใหญ่ๆมวนใหญ่ๆเห็นไหมคะ เพิ่นก็เลย ไปเรียนสูตรอันเทศสูตรนั่นล่ะกับครูบาอาจารย์เพิ่นเขาเอิ้นว่าปู่ใหญ่ จ้ะ ปู่ใหญ่ ปู่ใหญ่เพิ่นให้มาไปออกฮานอยเมิดพี่น้อง ให้วันที่1นั่น จ้ะให้หวยออกเมื่อวานนี่ล่ะ ให้วันที่1น่ะเพิ่นให้มา005ออก00ฮานอยน่ะแล้วก็ออก05เบิ่งดูไปฮานอยเมิดเลยบัดบ่ออกหวยใหญ่แต่เพิ่นให้เดี๋ยวเพิ่นให้หวยใหญ่ ค่ะ บาดนี้ ของอันพระน้องเพิ่นให้เพิ่นอันนี้เพิ่นเป็นสูตรคำนวณหวยออกแล้วก็คำนวณได้เลยค่ะพี่น้อง คำนวณได้เลยเพิ่นก็ส่งมาให้สาวดำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ส่งมาสาวดำแล้วงวดประจำวันที่16กรกฎาคม64เพิ่นให้มา8หางคือเก่าค่ะพี่น้อง บนล่าง จดไว้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่สาวดำก็สิได้ แคป เอานั่นว่างให้เห็นอยู่จ้ะ เดี๋ยวเด้ออัน สูตรจดนะลูกเด้อ72 07 15 41 37 57 81 06เพิ่นเฮ็ดสูตรส่งมาให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องสูตรของพระน้อง สูตรของปู่389งวดแรกเมื่อกี้นี่ของเพิ่นเขา92เด้อจ้าเด้อของเพิ่นเฮ็ดมาเนี่ยมี8หางก็คือบนล่าง มานี่ปู่ใหญ่เพิ่นก็ สอนให้มีวิธีเฮ็ดสอนให้หยังแล้วเพิ่นก็เฮ็ดงวดแรกเมื่อกี้นี่เขาเนาะเขา9เขา29เพิ่น มานี่ งวดนี้เพิ่นเฮ็ดมาแล้วส่งมาแล้วค่ะ07 72 15 41 37 57 81 60ค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ บาทนี้ สาวดำสิเว้าให้แฟนคลับฟังเด้อค่ะ สาวดำจะเป็นคนที่ว่าคันฝันหยังคันจำบ่ได้น่ะคือมันคือบ่แม่นคือบ่แม่น แต่ว่าถ้าฝันหยังจำได้นั่นสิแม่นค่ะท่านผู้ชมโดนๆสิผิดเทื่อนึงฝันน่ะ บาดนี้ฝันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝันอีกแล้วมาสร้างเป็นแท้ มาสร้างเป็นแท้ฝันอีกแล้ว บาดนี้ฝันทรงเก่าเลยจ้ะพี่น้องนั่งฝันว่า นั่งนอนอยู่ เคิมๆครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะ ก็จักตื่นหรือจักหลับ มันนั่งก็สิได้ยินเสียงผู้เฒ่าเพิ่นมาบอกว่า5 3 7ว่าซั่น บัดนี้ในฝันน่ะ บัดนี้เพิ่นแล้วว่า5 3 7หรือเป็น5 536ว่าจังซี่ล่ะ นางเลยว่าเอ้าพอดีนางไอ้สะเดิดขึ้น ตั้งสติเอ้า นี่มันนั่งฝันตัวนี่มันฝันจังได๋มันคือจังเครื่องหลับเครื่องตื่นมันแม่นฝันบ่หรือว่าคิดก็บ่ได้คิด ค่ะบ่ได้คิด นางบ่ได้คิดเรื่องเลขเลยค่ะพี่น้อง ไปอัน กลับไปจากสวนธรรมที่นั่งเว้านี่กลางเว้นเด้อค่ะนั่งฝันกลางเว้นนี่ไอ้ที่ว่า170น่ะก็กลางเว้นค่ะแต่ปกตินางบ่เคยหลับกลางเว้นนางสินอนเอนเล่นซื่อๆนี่แม่ค่ะนอนเอนหลังเอนหลังซื่อๆค่ะ บ่ได้นั่นเลยค่ะบ่ได้ว่าตั้งใจสิหลับเพราะนางบ่เคยนอนหลับกลางเว้นนะมันเป็นเคิมๆจ้ะท่านผู้ชมเป็นเคิมๆบัดนี้ว่า537หรือ536ว่าซั่น เอ้ย356บ่ได้จ้ะ <laughs> ขอโทษขอโทษ356ค่ะ537หรือว่า356ว่าจังซี่ค่ะหมายถึงในฝันนั่นนะคะในฝันนั่น ในฝันได้นี่เด้อนั่งเว้านี่คือหมายถึงว่าในฝันวันนี้ฝันก็ฝันพอเคิมๆฝันพอเคิมๆบาดนี้ ว้ย หมอนี่จังได้มาจอดรถ หัวมุมเลยแม่สิเลี้ยวได้เรือบักหลา เจ้าก็ได้เนาะแม่สิเลี้ยวรถได้นั่นนี่ลูก จ้ะพี่น้อง อันนี้ฝันแบบเก่าจ้ะฝันเคิมๆครึ่งหลับครึ่งตื่นคือเก่าค่ะคนที่มาบอกน่ะก็คนเก่าจ้ะท่านผู้ชม คนเก่า โอ้ยนั่งแล้วว่าเอา นั่นอีกแล้วนึง งวดเมื่อกี้นี่เขางวดนี้เป็นจังไดเนาะนั่นก็เลยบอกให้พี่น้องฟังนะคะเด้อ ค่ะอย่าลืมนะคะสาวดำเว้าให้ฟังแล้วจดไว้นี่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสาวดำจะค่อยสิไปจด ให้แฟนคลับมือแรงเนี่ยค่ะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำนี่ด้วยจ้า เนาะค่ะเนาะ มีหยังก็บอกค่ะ บอกแฟนคลับเนาะค่ะเนาะฝันแบบนี้ก็ต้องว่าแบบนี้แหละเนาะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ ฮอดบ้านสาวดำสิเขียนบอกท่านเด้อค่ะ